สวัสดีครับพบกับผม Arider วันนี้จะนำพาท่านผู้ชมไปพบกับรถยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้จะเป็นรถรุ่นไหนค่ายอะไรไปรับชมกันได้เลย วันนี้จะนำพาเพื่อนๆไปพบกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจากแดนมังกรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นรถที่ชื่อว่า Nio ES8 เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน 100% ที่มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 480 กิโลวัตต์ ที่มันสามารถทำระยะทางได้ถึง 425 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งเท่านั้น Nio ES8 เป็นรถ SUV ที่มาพร้อมกับมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ 5,022 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,962 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,756 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 3,010 มิลลิเมตร ตัวรถนั้นมาพร้อมกับ 5 ประตู 7 ที่นั่ง สามารถเก็บสัมภาระได้ถึง 312 ลิตร จนไปถึง 1,863 ลิตร ส่วนในด้านของขุมพลัง Nio ES8 นั้นนะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังถึง 480 กิโลวัตต์ แรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ 840 นิวตันเมตร รถคันนี้สามารถวิ่งได้ไกลถึง 425 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ด้วยความจุแบตเตอรี่ขนาด 70 กิโลวัตต์ ใช้จำนวน 2 มอเตอร์ในการขับเคลื่อนนะครับ ส่วนในด้านการชาร์จนั้นใช้เวลาในการชาร์จ 10 ชั่วโมง ประเภทใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตร ด้วยความเร็วถึง 4.4 วินาทีเท่านั้น ส่วนเรื่องราคาในการขายณประเทศจีนขนาดนี้อยู่ที่ 1,900,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่ง Nio ES8 เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันเกี่ยวกับสเปคของรถรุ่นนี้ ว่าวิวัฒนาการของรถปี 2018 ของ Nio ES8 นั้นก็สามารถวิ่งระยะทางได้ไกลและน่าใช้อีกคันหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็ลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และไม่อยากพลาดข่าวสารก่อนใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยละครับ วันนี้ผมเอเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ